สวัสดีค่ะลูกค้า Lotto234 นะคะวันนี้แอดมินขอบอกกลับมาแล้วในงวด 16 ตุลาคมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสูตรหวยเล่มไหนและหนังสือหวยรายงวดเล่มไหนที่แอดมินจะมาขอบอกกันในงวดนี้นะคะก็ดูแล้วถ้าใครสนใจอยากตามต่อนะคะในงวด 1 พฤศจิกายนก็สามารถสั่งซื้อต่อได้เลยที่ www.lotto234.net นะคะหรือว่าใน LINE ID @lotto234 มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ Facebook Shopee Lazada สั่งได้ทุกช่องทางเลยนะคะหรือว่าสามารถแชทมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มเล่มแรกกันเลยนะคะเป็นใบของเซียนพันแท้นะคะแอดมินมีเขียนชื่อหนังสือตัวสีส้มไว้ด้านล่างนะคะงวดนี้มังกรทยานเมฆนะคะเข้าวิ่ง0กับ2เนาะแล้วก็2ตัว2 6 6 2ข้างบนนะคะก็ใบนี้เข้าบ่อยนะคะในใบเดียวกันเนี่ยยังมีทิศทางเลข9ชุดด้วยนะคะอันนี้ก็คือเข้า62ข้างบนตรงๆเลยนะคะลูกค้าเห็นไหมแอดมินมีเขียนชื่อหนังสือเอาไว้ข้างล่างนะคะเวลาไปสั่งซื้อก็ใช้ชื่อหนังสืออันนี้สั่งซื้อได้เลยนะ ต่อกันที่บั้งไฟเงินล้านนะคะก็งวดนี้เข้าวิ่ง6นะคะหน้าปกเลยแล้วก็2ตัว62ข้างบนตรงๆนะคะอันนี้จะเป็นรายงวดนะคะลูกค้าเป็นรายงวดเนาะและในบั้งไฟนะคะเขาก็ยังมีใบแจกฟรีของทีเด็ดนะคะก็ใบนี้แจกฟรีนะคะลูกค้าไม่ได้ต้องไปซื้อเนาะงวดนี้เนี่ยเข้า6แล้วก็2ตัว62ข้างบนตรงๆนะคะใบนี้สถิติดีนะคะลูกค้าลองไปตามดูนะอยู่ในหนังสือบั้งไฟนะ แล้วก็มาต่อกันที่คำชะโนดปกสีเขียวนะคะก็ขาประจำของเรางวดนี้เนี่ยต้นมะเดื่อปู่ศรีสุโธนะคะก็เข้า3ตัวโต๊ดเลยนะ629นะคะแล้วก็2ตัว2662ข้างบนนะคะก็เข้า3ตัวโต๊ดสวยๆเลยนิมิตขันน้ำมนต์คำชะโนดนะคะงวดนี้เข้าวิ่ง6แล้วก็2ตัว62ข้างบนนะคะ ก็ยังอยู่ในคำชะโนดปกเขียวและอีกคอลัมน์หนึ่งที่แอดมินตามประจำก็อยู่ตรงนี้เลยนะนิมิตขันน้ำมนต์คำชะโนดฝั่งซ้ายเนาะก็เข้าวิ่ง6กับ0นะคะงวดนี้6กับ0แล้วก็2ตัว00นะคะไม่น่าเชื่อนะ00ก็เข้านะคะไปตามดูได้ใบนี้ลาภผลพูนทวีมาจากคัมภีร์เรียงเบอร์นะคะคัมภีร์เรียงเบอร์ปกเรียงเบอร์เนาะปกสีชมพูงวดนี้เข้า6และ2ตัว62ข้างบนนะคะอันนี้ก็เข้าบ่อยนะก็เลยมาบอกกัน ต่อกันที่รวยวันนี้นะคะโอ้โหคอลัมน์นี้นะคะน่านฟ้าเนอะ962เข้า3ตัวตรงเลยนะคะลูกค้า ก็เป็นคอลัมน์เดียวที่เข้า3ตัวตรงในงวดนี้นะคะเอาไปตามดูนะ ยังอยู่ที่อันนี้หวยรัฐพาโชคแล้วนะคะก็มีปั้นให้รวยนะคะเข้า3ตัวโต๊ดเลยเนอะ269นะคะหวยออก962อันนี้ก็เข้า3ตัวโต๊ดเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นหน้าปกของรวยวันนี้นะคะก็เขาจะให้2ตัวมาตัวเนอะก็เข้าบ่อยมากนะ งวดนี้เข้าวิ่ง6นะคะลูกค้า2ตัวมาตัวนะคะเลขแสนเฮงอันนี้อยู่ในหนังสือลาภลอยนะเห็นไหมชื่อหนังสืออยู่ข้างล่างเนาะก็งวดนี้เข้าข้างล่างนะคะ00นะหวยออก00นะคะไม่น่าเชื่อก็ลาภลอยลองไปตามดูนะคะเลขแสนเฮงเนาะแล้วก็ยังมีใบแจกฟรีใบนี้มาจากลาภลอยเช่นเดียวกันงวดนี้62ตรงๆข้างบนเลยนะคะ2ตัวคู่เงินนะ62นะคะ ต่อกันที่ใบเทพสะท้อนนะคะมาจากหนังสือเลขทิพย์หรือพรเทพชุดเด็ดนะอันนี้จะเป็นเลขดับนะคะลูกค้าเลขดับ20ชุดบนเลขดับ20ชุดล่างอันนี้สถิติดีจริงๆนะลองเอาไปตัดดูนะคะ เลขหัวแมวนะคะอยู่ในหนังสือน็อคแชมป์เนอะก็เข้าวิ่ง6และ2ตัว62ข้างบนตรงๆนะคะอันนี้สถิติดีนะคะอยู่ในน็อคแชมป์รายงวดนะคะรายงวดนะ ต่อกันที่หวยทิพย์นะคะก็หน้าปกเข้าดีเหลือเกินนะหลายงวดแล้วงวดนี้เข้าวิ่ง6และข้างบน2ตัว6 2ตรงๆเลยนะคะ3ตัวก็เฉียดไปนะมี6มี2นะมหาเลขธงชัยนะคะแอดมินตามบ่อยเล่มนี้มาจากหนังสือมหาลาภนะคะงวดนี้เข้าวิ่ง9ข้างบนหลักร้อยและ2662ข้างบนนะคะในมหาลาภยังมีเลขเหล็กไหลด้วยนะคะก็เข้าวิ่ง0และเลขรอง2เนอะและ2ตัว6226ข้างบนนะคะลูกค้า เรามาดูกันที่หน้าปกนะคะหน้าปกวันนี้เข้าดีเหลือเกินนะก็เข้าวิ่ง6เข้าวิ่ง9ทั้ง2ตัวเลยเนาะและ2ตัว6 2ข้างบนตรงๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่สูตรบ้างนะคะก็เป็นสูตรรายครึ่งปีรายปีนะ ต่อกันที่โชคอำนวยนะคะโชคอำนวยเนี่ยก็เข้าวิ่ง2และ6นะคะ2ตัวเนาะแล้วก็2ตัว2662ข้างบนนะคะโชคอำนวยหรือทออัครานะคะสูตรรายครึ่งปีเนาะ คำชะโนดนะคะช่วงนี้มาดังเหลือเกินนะนี่เข้า2ตัว62ข้างบนตรงๆแล้วนะคะคำชะโนดเล่มนี้ใช้ได้ถึงสิ้นปีนะลูกค้าซื้อได้เลยนะ เงินล้านนะคะใช้ได้ถึงสิ้นปีเหมือนกันนะก็งวดนี้เข้าวิ่ง6นะคะแล้วก็2ตัว62ข้างบนตรงๆเลยนะคะสำหรับเงินล้านเนาะ ทีนี้เรามาดูกันรู้ทันดวงรู้ทันหวยในคอลัมน์เซียนโปนะคะก็เข้าวิ่ง6นะคะแล้วก็2ตัว62ข้างบนตรงๆนะคะในรู้ทันดวงรู้ทันหวยเนี่ยมีหลายคอลัมน์เนาะแอดมินก็คัดมาเฉพาะคอลัมน์ที่เด็ดๆเช่นอาจารย์กุ้งอันนี้นะคะอันนี้ขวัญใจแอดมินเลยงวดนี้เข้า00นะคะ00เก่งใช่ไหมก็อาจารย์กุ้งนะคะลองไปตามดูนะ ทีนี้เรามาต่อกันที่สูตรช่อเงินบ้างนะคะตัววิ่งเนี่ยไม่เข้านะแต่ว่ามาเข้า2ตัวคู่เงินนะคะ2662ข้างบนเวลาลูกค้าซื้อลอตเตอรี่อย่าลืมกลับตัวซื้อด้วยนะและก็สูตรเข็มทิศชีวิตนะคะเข้าดีเหลือเกินในปีนี้เนาะงวดนี้เข้า62ข้างบนตรงๆนะคะเล่มใหม่ใกล้มาแล้วเดี๋ยวแอดมินทำสถิติรวมไว้ให้ทั้งปีเลยนะคะ ต่อกันที่เลขดับแม่นจริงนะคะเลขดับแม่นจริงอยู่ในหนังสือเลขนำโชคนะก็งวดนี้ดับข้างบน20ชุดดับอยู่ข้างล่าง20ชุดดับอยู่นะคะเลขดับอันนี้ดีจริงๆและเลขเกิดของเขาเลขนำโชคงวดนี้ก็มานะคะก็มานะก็2ตัว62ข้างบนตรงๆเลยนะคะทั้งสูตรเกิดทั้งสูตรดับที่อยู่ในเล่มเดียวกันนี่ขอบอกว่าเด็ดมากนะ ต่อกันที่คำชะโนดปกสีแดงนะคะรายปีเนาะ งวดนี้เข้าวิ่ง 6 กับ 2 นะคะ แล้วก็ 2 ตัว 2662 ข้างบน อันเนี้ยเข้าเกือบทุกงวดเลยนะ ลูกค้าลองไปตาม เซียนเต่าถุงเงินนะคะ งวดนี้เนี่ยตัววิ่งไม่มานะ แต่มา 2662 ข้างบนนะคะ แอดมินบอกแล้วเนอะให้ตามชุด 2 ตัวของเขาให้ดีๆนะคะ แล้วก็อาจารย์นบดวงทรัพย์นะคะ งวดนี้เนี่ยเข้าวิ่ง 0 และ 2 ตัว 00 ข้างล่างนะคะ อาจารย์นบดวงทรัพย์เนี่ยใช้ได้ถึงสิ้นปี แต่ตอนนี้ของหมดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในงวดหน้านะคะ ยังไงเดี๋ยวรอตามดูนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ